ก็สวัสดีครับนะครับ อ่ะวันนี้ก็พามาดู อ่าระบบไฟที่ใช้กับปั๊มลมอ่ากับตู้ปลาที่ที่บ้านผมนะครับ ก็ ตอนนี้มันก็มืดแล้วนะครับ ไม่มีแสงแดดละ มันก็ยังทำงานอยู่นะครับ อ่าปั๊มลมเนี่ยปั๊มลมที่ผมใช้เนี่ยผมไม่ได้ใช้ไฟบ้านนะครับ ผมใช้ อ่ากับโซล่าเซลล์นะครับ หนึ่งแผงแบตหนึ่งลูกนะครับ แต่มันชาร์จไม่เต็มนะครับ มันชาร์จไม่เต็มมัน ต้องต้องได้ทำใหม่ต้องใช้ อ่าสองแผงแบตหนึ่งลูกนะครับ อันนี้ถึงจะ คิดว่าน่าจะเต็มในการชาร์จนะครับ แล้วก็อ่าทำ ซื้อหาซื้ออุปกรณ์ที่มันดีๆหน่อยมามาติดตั้งนะครับ มันก็อาจจะชาร์จวันหนึ่งมันอาจชาร์จเต็มได้นะครับ แต่ตอนนี้มันชาร์จได้แค่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของแบตนะครับ มันไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ นะครับ ก็ฝั่งนี้จะเป็นอุปกรณ์ชาร์จนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่เนาะ อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่น้ำ น้ำกลั่นเริ่มหมดละ ผมยังไม่ได้ซื้อมาเติมเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปซื้อมาเติม เพราะว่ามันแห้งละ เริ่มแห้งละนะครับ ส่วนตัวชาร์จจะอยู่ตัวนี้ อันนี้เป็นตัวชาร์จนะครับ เป็น charger เอาไว้ชาร์จแบตลูกนี้นะครับ ส่วนแผง แผงของผมเป็นแผง หนึ่งร้อย วัตต์ mono นะครับ อยู่ บนหลังคาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นแผง สิบแปด โวลต์ ห้า แอมป์นะครับ ประมาณนี้ หนึ่งร้อย วัตต์ mono นะครับ ก็ ชาร์จตอนตอนเช้ามันก็ทำงานปกตินะครับ แล้วก็กลางคืนมันก็จะเอาไฟแบตเตอรี่มาใช้เนาะ ตอนเช้าเนี่ยมันจะ ใช้เอาไปใช้ส่วนหนึ่ง แล้วก็ พลังงานที่เหลือเนี่ยมันก็จะมาชาร์จลงแบตส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้อันนี้ ก็ง่ายๆนะครับ ก็สังเกตว่าถ้า ถ้าผมกดปุ่มเนี้ย ปั๊มลมจะดับนะครับ มันจะดับจริงไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูเลย ถ้าผมกดปุ๊บสัญญาสัญลักษณ์ไอ้ที่รูปหลอดไฟเนี่ยมันจะหาย ปั๊มลมจะหยุดนะครับ กดปุ๊บ เห็นไหมครับ ปั๊มลมหยุด อันนี้ผมใช้ใช้งานจากแบตเตอรี่จริงๆนะครับ ก็ถ้ากดอีกทีนึงปุ๊บ ปั๊มลมทำงานนะครับ อันนี้เอาไฟจากแบตเตอรี่มา ก็สังเกตว่าจะมี อันนี้จะเป็นสายที่เสียบไฟบ้าน แต่ผมไม่ได้เสียบนะ ก็เอานี้เสียบทิ้งไว้นะครับ อ่า ก็กันเวลากลัวไฟมันย้อนออกมา เพราะว่าผมไปดูแผงข้างในละ มันมี มันเป็นหม้อแปลงอยู่ข้างในอ่ะ คล้ายๆว่าเออถ้าเราเอาไฟ สิบสอง โวลต์ปุ๊บ เข้าปุ๊บ กลัวไฟมันย้อนออกมาเป็น สองร้อยยี่สิบ อะไรประมาณเนี้ย ผมก็เลยเอาเสียบไว้ก่อน ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ป้องกันไว้ก่อน ก็ชุดนี้มันจะเป็นชุดที่เอาไว้ เพิ่มไฟนะครับ ก็ มีเพิ่มเพิ่มไฟก็คือจะมีแค่ตัวนี้นะครับ อันตัวสีแดงเนี่ย อันนี้จะเป็น วงจร step up นะครับ อันนี้เอาไว้ปรับไฟขึ้นไปนะครับ ส่วนตัวนี้ตัวสองตัวข้างล่างเนี่ย อันเนี้ยมันเอาไว้แสดง ค่าให้เราเห็นว่าตอนเนี้ยไฟมันจ่ายออกมากี่โวลต์ แล้วก็ ปั๊มลมที่เราทำงานเนี่ยมันกินกระแสไปเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ส่วนแรงดันเนี่ยแรงดันที่จ่ายออกมา สิบสาม โวลต์ แล้วก็ อันนี้มันกินกระแสไปประมาณ ศูนย์จุด หนึ่งสี่หนึ่งห้า ประมาณเนี้ยสำหรับไอตัวปั๊มลมอ่า sunsun yt แปดหนึ่งแปด นะครับ กินกินกระแสไปประมาณนี้เนาะ อ่า แบตเตอรี่อ่ะมันมันมีแค่ สิบสองจุดห้า โวลต์เนาะที่ที่ที่มันมันแสดงอยู่นะครับตอนนี้นะ ก็ ดึงไฟขึ้นมา ดึงไฟจากแบตขึ้นมา แล้วก็มาเข้าไอตัว step up ก็ปรับไฟจาก step up เนี่ยขึ้นไปเป็น สิบสามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ อ่า ปรับไฟออกนะ อันนี้ปรับไฟออกมาเป็น สิบสามจุดเจ็ด โวลต์ แล้วก็จ่ายไฟเข้าไปหายังไอตัว step down อีกทีนึง เพราะว่า ไอตัวปั๊มลมตัวเนี้ยมันกินไฟแค่ หก โวลต์นะครับ ไอตัว step down อยู่ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ วางไว้เฉยๆนี่แหละ นะครับ แล้วก็ต่อสาย คู่นี้เข้าไปหายังไอตัวปั๊มลม เพราะว่าสายสายสีดำกับสายสีแดงเนี่ยที่จริงมันเอาไปต่อกับแบตเตอรี่ เพราะว่า ไอตัว sunsun เนี่ยมันมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ แบตเตอรี่ของมันใช้ไฟแค่ หก โวลต์เอง ไอตัวไอตัวปั๊มลมอ่ะมันใช้ไฟแค่ หก โวลต์ ก็เลยต้อง ใช้ step up เออใช้ใช้ step down โทษที ต้องใช้ step down เพื่อที่จะปรับไฟลงให้เป็นสิบอ่าให้เป็น หก โวลต์นะครับ ก็ดึงไฟขึ้นมาก่อนเพราะว่า อ่า แบตเตอรี่กับไอตัวปั๊มมันอยู่ไกล นะครับไกลเกินไปก็เลยต้องดึงดึงไฟขึ้นไปก่อน ดึงไฟเป็น สิบสาม โวลต์ก่อน แล้วก็ ค่อยมาปรับไฟลงอีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้อันนี้มันจะหลายต่อหน่อยนะครับ หลายต่อหน่อย ก็ อันนี้ผมใช้มาประมาณ คิดว่าน่าจะประมาณ สอง เดือนละนะครับ ที่ผมทำใช้ใช้ไปแบบเนี้ย ผมไม่ได้ ไป รื้อไปอะไรมันเลยนะครับ ก็วางไว้แบบเนี้ยใช้ไปประมาณเนี้ยน่าจะประมาณ สอง เดือนละประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้ไอ้อีกชุดหนึ่งเนาะอีกชุดหนึ่งก็คือชุดนี้ นะครับ ชุดนี้มันจะเอามาชาร์จกับแบตอ่าลูกเล็กนะครับ อันนี้จะเป็นแบต ของ ซี พี หกสิบ นะครับ อ่าเป็นปั๊มลม ซี พี หกสิบ แต่แบตมันมันมันเสื่อมไปละนะครับ ผมลองมาฟื้นฟูมันดูนะครับ มันก็กลับมาได้นิดหน่อยนะครับ แต่มันก็อยู่ได้ไม่นานประมาณตีหนึ่งมันก็หมดแล้วนะครับสำหรับ ไอตัว แบตเนี่ย อีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นเพราะ แผงแผงโซลาร์เซลล์มันมันน้อย เพราะว่าผมมีแผงโซลาร์เซลล์เล็กอยู่ก็คือเป็นแผง สิบสอง โวลต์ สามสิบ วัตต์นะครับ อ่าก็มันมันเหลือใช้เนาะก็เลยเอามาต่อกับ ไอชุดนี้ให้ให้ชาร์จไว้ เพราะว่า เอาไปจ่ายไฟให้กับ อ่า ไอตัวหน้าจอตัวเนี้ยก็คือเป็นชุด วงจรนี่แหละข้างในนะครับ เป็นไฟเลี้ยงเฉยๆนะครับ ไฟเลี้ยงที่จะให้ตัวหนังสือเนี่ยมันมันแสดงขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ เอาไป จ่ายให้กับตัว timer สิบสอง โวลต์ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ timer ฝั่งนู้นอีกนะครับอ่าฝั่ง timer ฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่ง timer ตัวนี้นะครับผมตั้ง ผมตั้งเวลา ไว้ที่ เวลาเปิดนะครับ เก้าโมงเช้ากับ ปิดปิดเนี่ยจะอยู่ที่หกโมงเย็นเอาไว้เปิดพัดลมตัวนี้นะครับ ตอนกลางวันน่ะมันจะร้อนผมก็เลยเออ เอา timer ตัวนั้นตั้งเวลาเปิดไว้ให้พัดลมตัวนี้มันไปเป่า ตัว ปั๊มลมให้ปั๊มลมมันเย็นนะครับอันนี้อันนี้ใช้เป็นแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับส่วน timer ตัวนี้นะครับ timer ตัวนี้ผม เอามาใช้กับ ปั๊มลมมินินะครับแล้วก็ มันจะจ่ายไฟเข้าไปหาข้างในในห้องมันจะเป็นตัว ตัวนับเวลาถอยหลังอะนะครับตัว ตัว คล้ายๆว่าเป็น ตัวตั้งเวลาที่เราจะต้องกด trig นะครับเอาไว้ ดักอาหารนะครับผมไว้ใช้ดักอาหารนะครับ ส่วนระยะท่อมาหายังในตู้เนี่ยประมาณสิบเมตรประมาณนั้นนะครับ ส่วนปั๊มลมเนี่ยมันจะกินอยู่ที่ยี่สิบวัตต์ นะครับแล้วก็อัตราการปล่อยลมออกมาเนี่ยที่มันผลิตลมมาได้เนี่ยมันจะบอกว่าประมาณ ยี่สิบลิตรต่อนาทีนะครับอันนี้ไม่ไม่รู้มันจริงหรือเปล่านะมันเขียนไว้ประมาณ คิดว่าน่าจะใช่นะ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะใช่หรือเปล่านะครับมันเป็นภาษาจีนนะครับประมาณนี้เนาะ อ่าอันนี้ที่มันบอกไปแต่มันก็ ไม่แรงเกินไปไม่ไม่เบาเกินไปสำหรับตัวผมนะสำหรับลมที่ออกมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู นะครับ ไม่โฟกัส โฟกัสก่อน แสงสะท้อน นะครับ วงจรตัวนี้ที่สำหรับที่ว่านะครับที่ว่าก็คือไอ้ไอ้ timer ไอ้ตัวที่ข้างฝาผนังฝั่งฝั่งข้างนอกอ่ะมันจะมาจ่ายวงจรให้กับจ่ายไฟให้กับวงจรตัวนี้เนาะก็คือผมตั้งไว้ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าวินาทีนะครับสำหรับวงจรตัวนี้นะพอเรากด trig หนึ่งครั้งปุ๊บเนี่ยไอ้ปั๊มลมมินิที่อยู่ข้างนอกมันจะทำงานปุ๊บ เห็นไหมครับมันก็จะมา เป่าลมนะครับเพื่อที่จะไม่ให้อาหาร แบบเม็ดลอยอ่ะมันเข้าไปในตัว ที่ดูดผิวหน้าน้ำนะครับก็คือท่อท่อที่เอาไว้น้ำดูดผิวหน้าน้ำอ่ะดูดคราบมันอะไรพวกนี้ที่อยู่ผิวหน้าน้ำมันลงรูนี้ไป นะครับก็ใช้เป็นตัวนี้ ในการนับเวลาถอยหลัง นะครับ ก็ส่วนลมนะครับที่ออกมานะครับก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะสำหรับปั๊มลมมินินะครับ ไอ้ปั๊มลมมินิโทษทีไอ้ปั๊มลม sunsun yt แปดหนึ่งแปดอะนะครับเออพูดพูดผิดพูดถูกละนะครับก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับสำหรับปั๊มลม แต่ถ้าอยู่ถ้าดูประมาณเนี้ยมันจะเต็มนะครับแต่ถ้ามาดูอีกด้านหนึ่งอะ มันดูแบบ เล็กไปเลยอะ ฝั่งฝั่งทางนี้มันไม่ค่อยออกนะครับมันจะไปออกฝั่งข้างหลังซะมากกว่าฝั่งทางนี้มันไม่ออกอีกอย่างไอ้ตรงจาน ออกนาโนเนี่ยคิดว่าน่าจะตันแล้วแหละเพราะว่าผมไม่เคยถอดออกมา มาขัดมาทำความสะอาดเลยก็อยู่อยู่ตัวเนี้ยก็นานแล้วแหละนะครับ นานมากนะครับ นานมากจริงๆ ไม่เคยเอามาขัด ไม่เคยเอามาอะไรเลยนะครับ ก็ ปล่อยไว้แบบนี้แหละ <laughs> ผมไม่เคยขัดเลย นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ ตัวปั๊มลมที่ที่ใช้นะครับ ก็ต่อสายยาง เข้ามานะครับ ทางรูนี้ นะครับ เจาะฝาบ้านเลยผมนะครับ เจาะฝาบ้านเลย ข้างล่างก็เจาะนะครับ เจาะฝาบ้านหมดเลยนะครับ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นท่อน้ำทิ้ง นะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็น ท่อ ที่เอาไว้ เอาสายออกซิเจนนะครับ เข้ามานะครับ ก็มาแยกอะไรทางนี้อีกเยอะแยะนะครับ ใส่ตัวปรับลม แล้วก็เก็บสายไว้ข้างข้างๆนะครับไว้ด้านข้าง ให้มันมาแนวนี้นะครับ แล้วก็โผล่ออกมาข้างบนนะครับ ก็จะโผล่ โผล่มาทางนี้นะ แล้วก็ออกมาทางนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ซับซ้อนหน่อยนะครับ ซับซ้อนหน่อย อันนี้คือระบบที่ผมใช้อยู่เนาะ อันนี้เป็นระบบ ปั๊มลม โซล่าเซลล์แล้วกันนะครับ เป็นปั๊มลมโซล่าเซลล์นะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ